สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบกับเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองเหนือนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษครับของผมครับผมวันนี้ผมจะมา แบ่งนกเขาใหญ่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามผมมาตั้งนานครับคลิปนี้ผมก็ว่า ผมเอาแค่ค่าส่งผมบอกเลย ผมจะเอาแค่ค่าส่งนกครับความความเป็นจริงครับผมว่าค่าส่งอยู่เท่าไหร่ เดินทางไปไปที่ไหนนะครับราคาค่าส่งเท่าไหร่นะครับผมบอกเหมือนนะครับ เพราะว่า ผมอยากแบ่งมานานแล้วนกตัวนี้ครับมีคนมาถามซื้อตั้งหลายคนนะครับนกตัวนี้แต่ว่าผมไม่ขายแต่ผมจะแบ่งให้ฟรีผมไม่เอาตังค์นะครับ นกตัวนี้จะเป็น หลิว หลิวเฟืองนะครับหรือว่าหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่ากุ๊กซอนก็เรียกกันตัวนี้จะกุ๊กเยอะ แต่ว่าหลิวน้อยครับผมตัวนี้นะนกตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ นะครับเรียกว่าผมจะทำคลิป ทำคลิปตั้งหลายคลิปแล้วให้อาจารย์ท่านได้เห็นแล้วนะนกตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีตอนมีคลิปตอนตอนคูตอนเรียกตอนโยนให้อาจารย์ท่านได้ฟังกันว่าเผื่ออาจารย์ท่านใดชอบนกสไตล์นี้เสียงนี้ ครับผมเอาไปเลี้ยงดูนะครับผม แต่ ผมแบ่งเพราะว่า ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ชอบ เล่นนก คือว่าเอาไป ฟังเสียงสำหรับคนที่เอาไปฟังเสียงไม่ใช่ทำเป็นนกต่อนะครับคนที่ว่าเอาไปฟังเสียงดูอย่างเงี้ยครับ ฟังนอนฟังเสียงเนี่ยครับชอบฟังเสียงนกนะครับผมบอกเลยผมจะแบ่งให้เอาแค่ค่าส่งแค่นั้นพอ ค่าส่งบ้านผมก็ผมบอกในนาทีในนาทีนี้เลยนะครับค่าส่งบ้านผมอ่ะมันอยู่ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทนะ มันอยู่มันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับรวมส่งอ่ะบ้านผมนะครับเพราะว่า ผมต้องส่งสองต่อนะครับมันไม่ใช่เหมือนที่อื่นอ่ะ ผมต้องส่งจากอำเภอฝางอ่ะไปลงตัวเมืองเชียงใหม่เงี้ยครับค่าส่งอ่ะมันต้องส่งรถส้มก่อนนะครับรถส้มเป็นรถคิวครับเขาเรียกว่ารถคิวครับน้อง ส่งรถคิว เดินทางจากบ้านผมอ่ะไป เชียงใหม่มันใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงระยะทางมันร้อยกว่าโลร้อยสามสิบห้ากิโลนะระยะทางนะครับจากบ้านผมไปตัวตัวเมืองจะมีรถไก่จะมารับอีกทีหนึ่งที่ไอ้บขส ขนส่งครับเขาเรียกว่าขนส่งครับเนาะพูดง่ายๆคือขนส่งจะมารับอีกที เพราะว่าผมจะเอานกจะไปท่าเดินทางตอนเช้า ประมาณออกบ้านผมมาเจ็ดโมงครึ่งจะไปถึงเชียงใหม่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ย รถไก่เขาจะมารับนะครับ ผมส่งของบริษัทแชมป์นะที่ผมส่งอยู่นะครับ นั่นแหละครับที่ผมบอกไปนะค่าส่งก็อยู่มันเนี่ยมันระยะทางอ่ะมันอยู่แค่เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่าส่งครับมันอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทอ่ะ แต่มันอยู่แบบตามพื้นที่ด้วยแล้วแต่พื้นที่ถ้าภาคใต้มันเป็นเป็นพันกว่านะครับถ้าไปภาคอีสานขึ้นตอนบนนี่อ่ะมันก็จะมัน หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับอยู่อยู่แล้วแต่พื้นที่ผมก็ยังเคยเคยโดนนะที่ส่งนกให้ลูกค้าเนี่ยก็คือผมไม่ดูที่อำเภออะระยะทางครับน้องบางทีโดนบวกไปแหมเนี่ยครับบวกไปหนึ่งร้อยนะก็มีครับ คือไม่เป็นไรครับคือเราแบ่งกันแต่ตัวเนี้ยผม ผมอยากแบ่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลย อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็น ว่าเป็นตัวไหนนะตัวนี้เจ้าหกร้อยนะครับเนี่ยนะครับเจ้าหกร้อย ที่ผมเคยเอ่ยนามไม่รอบเพราะว่าผมจะทำคลิปให้อาจารย์ท่านให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะเจ้าหกร้อยนะครับผมบอกเลยผมจะแบ่งให้ฟรีๆเลยเอาแค่ค่าส่งนะครับผม โอเคครับอาจารย์ท่านเรามาฟังเสียงนกกันเลยเสียงเรียกเสียงคูเสียงโยนครับเป็นยังไงแล้ว ผมจะให้ดูตัวจริงของนกนะครับว่าเป็นแบบไหนลักษณะเป็นยังไงครับเผื่อว่าจะถูกตาอาจารย์ทุกท่านแล้วก็มี อีกตัวหนึ่ง ให้อาจารย์ท่านไปรุ่นหรือว่าอาจารย์ทุกท่านจะเอาคู่กันเลยผมเอาแค่หนึ่งพันบาทรวมส่งเหมือนกันเอาแค่ค่าส่งแค่หนึ่งพันตัวนั้นให้เอาไปลุ้นคือว่าจะเป็น อกร่องหรือเปล่าแต่ผมเห็นช่วงเนี้ยมันเป็นรอยยุบอยู่นะช่วงนี้รอยยุบอยู่แต่ว่าผมไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นอกร่องหรือเปล่าครับ คือให้อาจารย์ท่านไปลุ้นเอาเอง แต่ตรงนี้จะเป็นเป็นนกเสียงกลางเสียงกลางใหญ่ สนับปีกสวยแต่ว่ามันจะดิ้นหน่อยผมบอกเลยมันจะดิ้นนี่อยู่เพราะว่ามันเป็นนกใหม่อยู่นกต่อได้แค่อาทิตย์กว่าๆกับสองอาทิตย์นะ นะครับโอเคครับอาจารย์ท่านเรามาฟังเสียงนกกันเลยครับผม มันก็จะเอานะครับ ว่าสับอ่างนะครับ คูอ่างนะครับ หลิวเฟืองนะครับผมมีคลิปเสียงครับเดี๋ยวท้ายคลิปส่งให้ดูครับ เสียงเพราะนะครับ นี่ครับก็หลังจากที่เราฟังเสียงนกกันแล้วเรามาดูตัวนกบ้างครับว่านกเป็นแบบไหนนะครับ ก็นกลักษณะเป็นยังไงครับผมดูดูแค่ครับเพราะว่านกเคยโดนฝึกนะครับโดนฝึกขึ้นขึ้นต่อนะแต่ก่อนนะครับแล้วว่าผมก็หยุดไปเลย หยุดต่อไปอีกเลยนะครับเลยไม่ได้เล่นนะครับ วันนี้เลยจะมาแบ่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูดูแข้งนะครับแข้งแตกนะครับ ดูนะครับมีรอยแตกรอยเดินนะครับมาให้ดูตรงนี้ดีกว่า ครับให้ดูตรงนี้นะครับดูกันชัดๆเลยครับนะครับดูครับดูทรงนกนะครับ ทรงสวยนะครับเป็นริวนะครับ กุกกุกเยอะครับแต่ว่าริวริวน้อยนะครับนกตัวนี้ แต่ทรงสวยนะครับท่ายืนท่าอะไรนะครับ นะครับดูสนับปีกนะครับใบมะขามนะครับใบมะขามเล็กนะ อาจารย์ท่านใดที่อยากเอาไปเลี้ยงฟังเสียงครับผมบอกเลย ผมแบ่งให้ครับตรงตัวนี้นะผมไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเยอะแยะนะครับ แบ่งให้อาจารย์หลายท่านนะครับที่ถามมา ผมเขาก็ถามซื้อผมหลายคนแล้วแต่ว่าผมไม่ขายผมบอกแค่นั้นแหละครับผมจะแบ่งให้ฟรีอะ ถ้าผมถูกใจผมแบ่งให้ฟรีนะครับผมแทบจะไม่อยากเอาตังค์นะครับ เขาจะแค่แค่แค่ค่าส่งก็พอครับ นะครับผมให้ดูใกล้ๆเลยนะดูทรงนกดูเลยนะครับดูท่ายืนนะครับ นกทรงต่ำนะครับไม่ใช่นกทรงสูงนะครับดูสนับปีกหลังนะครับดู ครับถ้าว่าถ้าขนหางมันยาวครับลูกงามนะครับนกตัวนี้สวยนะ นกได้มาเก็บสองขวบครับสอง ขวบกว่าๆครับเก็บสองขวบนกตัวนี้ครับ มือจะสั่นๆหน่อยนะครับถ่ายไกลนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูสร้อยนะครับ สร้อยสวยนะครับ ยืน ยืนยืนตัวตกนะครับผม ดูยืนนะครับ ขันทุกเช้าครับนกตัวนี้ครับ ขันทุกเช้านะ นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยครับอาจารย์ท่าน ผมเป็นคนที่ รีวิวประการมีรีวิวนกหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะผมเป็นคนแต่ไม่ค่อยพูดเยอะให้ให้ให้ดูเห็นนกกันเลยครับก่อนส่งว่าไงครับ ขายตัวไหนส่งตัวนั้นนะครับผมผมครับ ถ้าให้ก็ให้ก็ให้เลยครับ ถ้าให้ตัวถ้าถ้าจะเอาตัวนี้ผมก็จะไม่จับนะบอกเลยผมจะไม่จับเข้ากล่องผมจะไล่เข้ากล่องค่อยๆไล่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 เข้าแต่นกนี่ผมจะส่งอยู่ประมาณวัน วันจันทร์ครับวันจันทร์หน้าผมจะส่งครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่คือรถบางบางพื้นที่คือว่าเขาจะไม่วิ่งนะครับ เขาจะวิ่งแค่จันทร์ถึงวันศุกร์ นะครับ นะครับเผื่อจะถูกตาอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรใต้คลิปให้ครับ เบอร์โทรผมนะ เอาอาจารย์หลายท่านก็โทรชอบโทรมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรผมให้นะครับผม นะครับดูสร้อยหลังดูนะครับดูปีกชิดนะครับ ดูดูปลายปีกนะครับปลายปีกชิดนะ นะครับดูครับ ทรงสวยนะครับหมึกหมึกเข้มนะครับตรงตัวนี้นะ ดูครับดูหมึกหลังครับ นะครับปลายปีกชิดนะครับนะครับ นะครับปลายปลายปีกสวยนะครับ เดี๋ยวผมขยับไปข้างนี้ครับ หรืออาจารย์ได้ฟังคลิปนี้นะครับก็ โทรหาผมได้เลยเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หกครับพ้นนะ ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หกครับเบอร์โทรผมนะครับเบอร์โทรไลน์กับเบอร์เบอร์โทรเหมือนกันนะครับผมแอปมาหาผมได้เลยหรือว่าโทรมาหาผมได้เลยครับถ้าชอบนะโทรมาได้เลย พร้อมแบ่งให้ตลอดนะครับพร้อมส่งให้ตลอดเลย ไม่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 มีการมัดจำนะครับผมบอกเลยไม่มีการมัดจำนะครับ ไม่มีการแบบจองไว้นะครับผมบอกเลยไม่มีการจองครับ คือให้ก็ให้เลยนะครับ เพื่ออาจารย์ท่านอื่นเขาอยากได้นะครับผม ไม่มีการจองไม่มีการมัดจำนะครับ โอนค่าส่งมาได้เลยครับ ราคาอยู่แค่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับค่าส่งนะครับ ทุกจังหวัดนะครับผมรวมไม่ไม่ไม่รวมภาคใต้นะครับภาคใต้ไม่เกี่ยวนะครับโอเคครับเราดูตัวนี้จบใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าอกร่องนะครับเพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผมเอาแค่พันเดียวคู่กับตัวนี้เลย คู่กับตัวนี้นะพันเดียวพันเดียวลมส่งผมเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าตัวนี้จะดิ้นหน่อยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ครับในในเห็นไหมครับเห็นนะครับ นะครับตัวนี้หมึกสวยนะครับแต่จมูกจะแผลบๆหน่อย นะครับ ครับนะครับดู กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับกล้องผมนะครับ อืม นะครับดูดูเลยครับนี่ครับนะครับเห็นไหมครับ จะมีร่องอยู่นะครับแต่มันจะดิ้นหน่อยครับนกตัวนี้เป็นนกใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะดิ้นหน่อยนะครับเพราะว่านกได้แค่อาทิตย์กว่าๆครับ นะครับดูดูสนับปีกครับเข้มนะนกตัวนี้นะครับแต่จมูกจะแตกๆหน่อยครับเพราะว่ามันถ่ายขนนะครับ นกถ่ายขนอยู่นะครับ นะครับดูหมึกนะครับหมึกเข้มนะครับ มีแตกด้วยนะครับ แตกงดงามนะครับนกตัวนี้นะ ใช่เป็นอกร่องเปล่านะเพราะเขาดิ้นนะครับเพราะไม่ดิ้นเนี่ยผมจะให้ดูชัดๆอยู่ครับนกตัวนี้นะ เสียดายนะครับเขาดิ้นไปหน่อยครับ นะครับเห็นไหมครับเขามันอยู่ข้างเดียวอ่ะ มันมันมันไม่ มันไม่ยอมมาฝั่งนี้เลยนะครับ มันไม่ยอมให้เห็นนะ ผมบอกเลยไม่ยอมให้เห็นเลย เสียดายมากเลยนกตัวนี้ไม่ให้เห็นอ่ะ ถ้าเราเห็นนี่สวยมากครับนะดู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 สนับปีกครับ นะครับเห็นไหมครับมีแต่งดงามนะครับนกตัวนี้นะครับ แต่เม็ดสร้อยนี่ ก็งามอยู่นะครับ ครับดูตีนดูอะไรนะครับ เอาไปลุ้นได้เลยครับผมเอาแค่หนึ่งพันครับพันลมส่งนะคู่กับตัวนั้นเลยครับคู่กับหลิวเฟืองเลย โอเคครับอาจารย์ทุกท่าน โอเคครับอาจารย์ท่านคลิปนี้อาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยพร้อมกับตัวนี้เลยนะผมบอกเลยนี่นะครับเนี่ยสังเกตเลยมันจะเป็นอกร่องนะครับตัวนี้นะผมผมเอาไม่แพง ราคาแค่พันเดียวลมส่งพร้อมกับตัวนั้นเลย กับริวริวเฟืองนะใครเห็นคลิปนี้นะบอกเลย โทรหาด่วนเลยนะครับผมบอกเลยนาทีทองสำหรับผมนะ นาทีทองนะครับไม่มี ไม่มีแบ่งให้เยอะผมบอกเลยผมแบ่งไม่เยอะผมไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้เอาอะไรเลย ครับผมเอาแค่ค่าส่งแค่ขอแค่ค่าหัวอาหารห้าบาทสิบบาทแค่นั้นแหละครับแค่ค่าหัวอาหารครับผมเอาไม่เยอะ แล้วแต่จะให้ครับห้าบาทสิบบาทครับพอแค่ค่าหัวอาหารนะครับ ถ้าชอบทักมาเลย เบอร์โทรผมเดี๋ยวผมทิ้ง ใต้คลิปให้ใต้คอมเอ่อนี่ใต้คลิปไปให้เลย ลองดูนะครับว่า อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามซับให้ผมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆให้ให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะ ครับผมครับครับ